Honda Civic เอฟ ซี เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สิบเจ็ด ให้มาเป็นสีน้ำเงินนะ Blue Ocean ราคาบอกเลยเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์เอาตรงๆเลยส่วนตัวยังชอบตัวนี้เลย คือไฟเขาดีไซน์ใหม่แล้วนะ เป็นลักษณะแบบมุมแรงโคมไฟนะครับ ไม่มีริ้วรอย มีกล้องมองหลังด้วย ปรับได้ สาม ระดับนะครับ ก็คือมองเห็นด้านท้าย มุมเนี้เป็นมุมที่ผมชอบใช้มาก ได้รถปีใหม่ไว้ใช้สภาพดี ไม่ถือว่ารับได้นะครับ ศูนย์บริการมีอยู่ทั่วประเทศ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับเพชรยนต์ชัยนาททุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะครับ บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับสำนักงานใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรถเก๋งนะตอนนี้ผมจะมารีวิวรถเก๋งนะก็จะเป็นในส่วนของตัว Honda Civic เอฟ ซี นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สิบเจ็ด นะครับให้มาเป็นสีน้ำเงินนะ Blue Ocean นะครับสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าโลเศษๆเท่านั้นเองนะครับราคาบอกเลยไม่แรงนะครับราคาย่อมเยานะครับเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์นะครับใครที่กำลังตามหานะครับในส่วนของ Civic เอฟ ซี นะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับตอนนี้มีรถเข้ามาเพิ่มเติมสต็อกแล้วนะครับหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ดันยอดติดตามไปจนถึง หกหมื่น Subscribe นะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้นะครับก็คันนี้อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ในตลาดบ้านเราเนี่ยคือนิยมกันมากนะสำหรับ Civic เอฟ ซี นะด้วยรูปโฉมที่มีการปรับเปลี่ยนจากรุ่นก่อนไปหมดทั้งคันไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับตัวสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับด้านหน้าของเขานะครับคันนี้อ่ามันจะมีเลอะนิดหน่อยนะมันยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วนะครับกันชน part เดิมนะครับสีเดิมจากโรงงานนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะอันนี้คือ part เดิมหมดเลยแล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์คู่ล่างนะครับอันนี้เท่าที่ดูคันนี้ก็อาจจะต้องมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าไม่ได้มีแบบหนักอะไรนะครับผมนะรายละเอียดตัวสีนี่ก็คือเดิมบางโรงงานนะครับฝากระโปรงนะเท่าที่เคาะให้ดูนี่ก็คือเดิมๆนะครับรายละเอียดตัวช่องไฟฝากระโปรงประตูอันนี้ก็เดิมนะครับแล้วก็คันนี้เขาให้มาเป็นนี่ดูในส่วนของตัวรายละเอียดตัวล้อนะครับล้อเป็น two-tone หน้าเงานะครับเป็นขอบสิบหกนะครับผมนะคันนี้ก็ให้ยางของดันลอปมานะครับซีรีส์ยางจะเป็น สองหนึ่งห้า ห้า ห้า อาร์ หนึ่งหก นะครับเป็นยางปียี่สิบนะครับได้ยางปีใหม่นะครับก็เรียกว่าใช้ยาวๆนะครับก็ดอกยางยังเหลืออยู่นะดอกยางเหลือๆนะโอเคเนี่ยสะพานยางก็คือยังไม่ถึงสะพานยางนะยังใช้ได้อยู่นะครับ ไมล์แสนหกนะครับสำหรับคันนี้นะ Civic เอฟ ซี แล้วก็รายละเอียดตัวรถนะครับ รถมันจะไม่สูงมากนะครับอันนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับก็เลยหลังคาเลยนะฮะผมมายืนข้างๆนี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าผมก็สูงเหมือนกันนะเนี่ยเลยหลังคาเลย นะ คันนี้ภาษีพรบต่อให้แล้วนะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆของตัวฝั่งซ้ายเขาไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างนะครับรายละเอียดที่จับเปิดประตูสีเสืออันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับกระจกก็ part เดิมนะอันนี้สวยๆเลย นี่นี่กระจก part เดิมจากโรงงานนะครับ นี่ กระจก part เดิมจากโรงงาน นี่นะฮะ นี่นี่เรามาดูรายละเอียดตัวโครงสร้างนะครับ เสา A นะครับหน้าซ้ายนะครับพวกหัวน็อตต่างๆเนี่ย เดิมหมดเลยจุดแต้มสีต่างๆเราก็ยังเห็นได้อยู่ นะ ตัวโครงสร้างเนี่ยขอบประตูล่างนะครับไม่มีสีถลอก นะฮะแล้วก็เสา B หัวน็อตเดิมนะครับ รายละเอียดเดิมแผ่นเพลทนะครับสีเขียว อยู่ด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็เดิมๆเช่นกันนะแล้วก็พวกรายละเอียดภายในอะไรอย่างเงี้ยก็คือสวยงามนะครับเบาะอยู่ในสภาพที่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันผ่านการใช้งานมามันมีริ้วรอยอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีขาดนะครับเดี๋ยวเราปรับสภาพอีกทีหนึ่งแล้วก็คอนโซลก็ไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ สวยๆนะ อ่านะครับแผงประตูก็ ไม่มีริ้วรอยเช่นกันนะครับอันนี้จะเป็นบุนุ่มอันนี้ก็จะเป็นหนังนะครับเนี่ยลูบไปไม่มีสะดุดนะ ประตูเขาดีมากเลยงานดีมากคันนี้นะครับดูเลยนะครับเหลี่ยมสันนะครับชัดเจนนะครับคันนี้ นะอ่ะมาดูกันต่อด้านหลังนะครับ นี่สะอาดสะอ้านนะเบาะริ้วรอยน้อย นะครับ แล้วก็คันนี้ตัวเบาะมันจะมีตัว ISOFIX มาให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ตัวรายละเอียดตัวประตูนะครับบานพับจุดน็อตยึดต่างๆนะครับเดิมประตูไม่มีตก นะครับ ไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างนะ นี่ลองดูนะปิดเบาๆนะครับ นี่ปิดเบาๆประตูไม่มีตกนะครับดูได้เลยนะตัว ช่องไฟนะครับอันนี้ก็คือ เดิมจากโรงงานนะอ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับคันนี้นะด้านท้ายเขาสวยงามมากนะเอาตรงๆเลยส่วนตัวยังชอบตัวนี้เลยนะครับ ชอบกว่าตัวโฉมปัจจุบันอีกนะคือไฟเขาดีไซน์ใหม่แล้วนะเป็นลักษณะแบบมุมแรงนะครับเป็นเหมือนตัว C เข้าหากันนะครับเนี่ยลองมาดูนะครับคันนี้รายละเอียดตัว โคมไฟนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีรองไอน้ำด้านในนะครับไม่มีรอยร้าวไม่มีแตกนะฮะรายละเอียดเดิมๆไฟทับทิมกันชนท้ายเนี่ยลองดูนะเนี่ยไล่ๆดูเนี่ยรายละเอียดเดิมนะครับ ตัวหนังสือคำว่า Civic อันนี้ก็อยู่ครบชัดเจนนะครับโลโก้ โครเมียมไม่มีถลอกนะฮะตัวหนังสือตรงนี้ก็ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะไฟท้ายด้านขวานี่ก็ ไม่มีร้าวไม่มีแตก นะครับชัดเจนนะแล้วก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับรองรับพลังงานทางเลือกได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยทีเดียว นะแล้วก็กระจกเขาจะมีระบบไล่ฝ้ามาให้ด้วย โอเค อ่ะดูด้านท้ายกันต่อนะครับ เปิดมาถึงนี่ต้องดูนี่ก่อนเลยยางอะไหล่นะครับยังไม่เคยใช้เลยนะครับแล้วก็พวกประแจแม่แรง นะครับมีอยู่ครบนะครับเนี่ยตัวโครงสร้าง body นะครับอันนี้คือสีเดิมจากโรงงาน นะครับไม่มีชนหนักด้านท้ายนะครับ เนี่ยให้ดูเลย นะ อ๋อนะนะนี่นี่นี่ แล้วก็ตัว รอยตะเข็บต่างๆนะครับเม็ดอาร์คอันนี้ชัดเจนนะครับ ตัวฝากระโปรงก็ เดิมหมดนะครับซีลเดิมจากโรงงาน นะ อันนี้ก็เหลี่ยมสันชัดเจน นะครับผมเนี่ยลองมาดูด้านขวาตะเข็บด้านขวานะ นี่นะสะโพกขวาอันนี้เดิมนะไอ้ที่ด้านๆเนี่ยคือเดิมๆจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็เดิม นะน็อตเดิม เออนะสวยสวยคันนี้น่าใช้นะครับอ๋อมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคันนี้นี่มีกล้องมาให้หนึ่งตัวนะอาจารย์จำทะเบียนไว้เลยนะหกกไก่ขอไข่นะครับหกสี่หนึ่งหนึ่งกทมนะครับแล้วก็ที่เห็นกรอบเป็นเพชรยนต์อย่างเงี้ยคือรถทุกคันของเราอ่ะอันนี้ต้องต้องเหลานิดนึง ที่ติดกรอบเนี้ยก็คือเป็นรถที่ผ่านมาตรฐานของเราแล้วนะครับก็คือคัดเกรดเลยถึงจะติดกรอบนี้ให้นะ อ่ะไปดูกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านขวากันบ้างละเท่าที่ดู คันนี้ ตัวเหลี่ยมสันโครงสร้างนะครับชัดเจนนะครับ นี่ลองดูเลย แผงประตูเรียบร้อยดีนะครับ ตัวน็อตยึดต่างๆเรียบร้อยเช่นกัน นะ อ่านี่นี่ นี่ลองดูนี่ตัวสติ๊กเอ่อเนี่ยไอตัวล็อกนิรภัยนะครับตัวล็อกเด็กนั่นเองนะนี่ใช้งานได้ปกตินะครับน็อตเนิร์ดประตูขอบสันชัดเจน นะ อ่ะมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะฝั่งคนขับอันอันนี้เริ่มจากตรงบานประตูเลยแล้วกันนะเท่าที่มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับรายละเอียดดีนะครับ ไม่มีต้องเก็บงานอะไร ตัวประตูขอบสันก็ไม่มีต้องเก็บงานอะไรเช่นกัน นะครับ แล้วก็ตรงแดชบอร์ดตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้าหมดเลยนะระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกเปิดออโต้คู่หน้านะครับแต่เป็นไฟฟ้าทุกบาน นะตรงนี้จะเป็นในส่วนเปิดท้ายนะอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็ตัวเสา A นะครับน็อตเนิร์ดไม่มี รอยพ่นสีหรือสาดสีนะเนี้ยอันนี้ก็เดิมๆนะอ่ะต่อ เดี๋ยวผมให้ดูตัว เลขไมล์นะครับนี่นี่ สวยหน้าจอสวยนะฮะแสนหกครับ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ คันนี้ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะครับ หน้าจอนี้เป็นแบบ ดิจิตอลเลยนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็คันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ นี่เป็น Push Start Engine นะครับ สีแดงแบบนี้ กดชึ่งเดียวติดนะครับ อ่ะ ดูต่อรายละเอียดพวงมาลัยนะครับ เป็นหนังนะครับ แต่หนังของเขาเนี่ยมันให้อารมณ์ดูเรียบหรู ดูไม่แก่ มันดูสปอร์ตนะครับ ปกติถ้าหนังทั่วไปมันจะเป็นเหมือนเป็นลายเป็นลายลายใช่ไหมแต่เนี่ยมันเป็นเรียบๆนะครับ นะแล้วก็จะเดินตะเข็บเนี่ยสีขาวนะ มันจริงๆมันเป็นสีขาวนะตะเข็บเนี่ย แล้วก็พวกตัว multifunction นะครับ ไม่มีแตกนะครับ มันไม่มีแตก ตรงด้านขวานี้จะเป็นในส่วนของตัว cruise control นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ไม่มีแตก โอเค เรียบร้อยดี จอนะครับ คันนี้จอทัชสกรีนนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย มีกล้องมองหลังด้วย นี่เห็นไหม นี่นี่ มันมันตามพวงมาลัยเวลาเราหมุน นะ อ่า เนี่ย ได้ปรับได้สามระดับนะครับ นี้มุมทิ้วลงนะครับ ก็คือมองเห็นด้านท้าย มุมเนี้ยเป็นมุมที่ผมชอบใช้มาก นะฮะ อ่าโอเค แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ มีที่วางของคอนโซล ยกสูงขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวด้ามเกียร์ก็เป็นหนัง นะ เป็นหนัง ถุงเกียร์ก็เป็นหนังนะครับ รายละเอียดสวยครับ ไม่มีอะไรที่ ไม่สวยเลยคันนี้นะครับ มีเบรกโฮ มีเบรกมือไฟฟ้า มี Econ Mode นะครับ แล้วก็ มีที่วางแก้วน้ำค่อนข้างที่จะใหญ่และยาว นะ อย่าคิดไปไกลนะ หมายถึงมันมันยาว มันยาวมาข้างหลังนี้นะ อย่าคิดไปไกล โอเค ไฟส่องแผนที่ด้านหน้านะครับ ใช้งานได้ปกติเลย นะ อ่า ตัวม่าน โอเค ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ ไปดู ห้องเครื่องกัน นะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ดับ ดับแอร์ก่อน เดี๋ยวไปดูตัวเครื่องกัน ไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นี่เสียงเครื่องยนต์นิ่งมาก เนี่ย ยืนอยู่ข้างๆยังไม่ได้ยินเสียงเลย นะ อันนี้พูดจริง เครื่องยนต์นิ่งมาก อ่ะนะ นี่เลยนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผม สี่สูบแถวเรียง Single Overhead Camshaft สิบหก วาล์วนะ คันนี้ก็รายละเอียดเดิมๆตามที่เห็นนี่เลยนะ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไหลซึมนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่นะ รายละเอียดตัวคานหน้านี่ดูเลยตะคงตะเข็บ เห็นเป็นแผ่นเหล็กประกบกันอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีโป๊ะ นะ สีเสือเดิม นะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุม นะ ฝากระโปรงเดิม เปื่อยๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงฝากระโปรงเนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้มานะ เราไม่ได้แกะออกนะ มันไม่มีมาให้อยู่แล้ว นะครับ เนี่ยดูคานหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำนะ เป็นดำเดิม นะครับผม หัวน็อตเดิม นะรายละเอียดต่างๆเดิมหมดเลยนะครับ นี่รูน็อตกลมๆเหลี่ยมๆแบบนี้อันนี้หน้าขวานะครับ เป็นแผ่นประประกบแบบนี้เลยนะจะเห็นรอยเม็ดอาร์คนะคือหุ่นยนต์เขายิง นะ ประกบแบบนี้นะครับ น็อตเดิม นะอันนี้รายละเอียดดี ฝากระโปรงก็เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ คือรายละเอียดของ Honda เนี่ยเขาทำมาเนี่ยเราก็มันมันเป็นตามนี้เลยนะ ที่เห็นมันเป็นคลื่นๆเนี่ยจริงๆมันมาตามนี้เลยนะรถคันนี้มันไม่ได้ทำอะไร นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานของเขาเนี่ยตัวบาร์โค้ด นะครับตัวมกนะครับอันนี้ก็ติดอยู่ นะ น่าใช้นะครับสำหรับ Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้รถปีใหม่ไว้ใช้สภาพดีไม่ถือว่ารับได้นะครับศูนย์บริการมีอยู่ทั่วประเทศนะครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูรถคันจริงนะครับหรือทดลองขับขี่เข้ามาเลยนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ที่เราขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้นะครับติดต่อเข้ามาเลยบริษัทเราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะครับหรือจะติดต่อผมเข้ามาก็ได้นะบอกอยากคุยกับโอ๊ตนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้เป็นพิเศษดูแลอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะไปอีกทีนึงนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel เพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตรีวิวรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ